ปริมาณน้ำที่มีในปัจจุบันนี้ผมว่า แล้งหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะจัดการได้อย่างสบายครับ ไม่ให้มีผลกระทบ นะครับ ต่อพี่น้องประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องน้ำโครงการพระดำริมีประมาณตั้ง 5,000 กว่าโครงการซึ่งกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการนะครับ เพื่อ ความสุขของประชาชนและชาวบ้าน
คำว่าสืบสานรักษาและต่อยอดเนี่ยก็เป็น พระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับกรมชลประทานดำเนินการขับเคลื่อนตามพระบรมราโชบาทโครงการพระราชดำริเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามีอภิสิทธิ์ในการดำเนินการต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นโครงการที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนระเบียบกฎหมาย หรือว่าหลัก
เหมือนกับโครงการอื่น
เหมือนโครงการอื่นๆเช่นกัน แต่ว่าสิ่งที่เน้นย้ำสำคัญที่สุดก็คือ กระบวนการการมีส่วนร่วม ของราษฎร
ก็อยากจะให้ เชื่อมั่นนะครับในกรมชลประทานนะครับ เพราะว่า ณ ปัจจุบันนี้กรมชลประทานก็มีอายุ
ๆร้อย
123 ปีแล้วนะครับ เรามีเทคโนโลยี ใหม่ อยากให้มั่นใจนะครับว่ากรมชลประทานจะดูแลเรื่องน้ำให้ท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ